สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาใส่ปุ๋ยบักพร้าวค่ะพี่น้อง กาเอาสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะคะ ปุ๋ยยูเรียค่ะพี่น้อง หญ้ากระไดจักหน่อย แต่ก็ บ่เป็นหยังหรอกค่ะพี่น้องหน้าฝนก็จั่งซี้แหล้วค่ะ โรยอ้อมๆ ก็บ่ได้ดายหญ้าค่ะพี่น้อง หน้าฝนหญ้ามันหลาย จะใส่ต้นละกำมือค่ะพี่น้อง ต้นละกำ ต้นนี้ก็บ่ค่อยงามปานใด ก็ลองเบิ่ง ต้นละกำมือ